น้องวนีน น้องโอโซน
ไป
วันนี้เราอยู่กันที่ไหน
พี่จะตั้งสัตว์น้ำ
ที่ไหนเอ่ย
ที่ กำกุนหยาง
อะไรกุ้งยังไหนล่ะบ่แม่น
บ่แม่น
บ่แม่นจังซั่น
บ่แม่นจังซาน
เออบ่แม่นจังนั่น
มันมีพญานาคอยู่เลย
พญานาคที่ไหน
ในน้ำตัวใหญ่ ตัวใหญ่
โอ้ยเข้ามาจอกเค
กะเลยไป
ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นอะไรหอคอย
อควาเรียม
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกังกอยมาลังควานามวย
บางฝั่ง
ต้นกล้วย
ไปอยู่บนกลางลำห้วย
โอ้ยหอคอยตรงนี้อยู่แบบกลางทะเลเลยนะ
นี่น้ำลึกอ่ะ แสดงว่าตรงนี้น้ำไม่ลึกหรอ
มันใช่ไหมพี่เวน ตัวน้ำลึกกับพี่เวนอ๋อไม่ใช่มันเป็นงอก็งอคอยไงลูก งอของหอคอยไง
ขึ้นไปขึ้นไป
อันนี้ก็จะขึ้นไปช่วยใครขึ้นหอคอย
ไม่รู้
เอาแจ็คบอกว่าช่วยด้วย
ช่วยแจ็ค ช่วยแจ็คด้วย
แจ็คบอกว่าช่วยด้วย
แจ็คตายแล้ว
แจ็คไหนล่ะ
แจ็คช่วยฉันอีออนนี่
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
เธอขึ้นมา
ข้อ
หมายถึง
เจ็คข้อยักษ์ไม่ได้ โอ้โห
กังโกยมารังควานอามวย เดินดงผ่านผ่าดงต้นกล้วย
หอคอยอยู่บนกลางลำห้วย
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย
เรากันข้าแม่นางห้วยตุย
เป็ดหล่อได้นะคะ
ว้า สูงอ่ะ ปลูกเมียกว่าจะขึ้นแม่นี่เหนื่อยแล้วว่ะ
ขาสั้นเลยนี่เนอะ
ว้าแม่ โอ้ my god แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยอยู่บนกลาง รัง ไป กลาง
ชั้นไหนละ
ไป ป่า ไม่หรอก
อุ้ย
ด้วย
น่ากลัวจังนี่
ไม่หรอกบอกเลย
ขาสั้นเลย
อยู่ บน กลาง รัง ห้วย ไปจริง
ถึงแล้วอีกหนึ่งชั้นแหละ ถึงแล้ว อุ้ย
แจ็ค ช่วย ด้วย แจ็ค ช่วย
ว้าว
ด้วย
โคตรเจ๋งอ่ะ
ว้าว โบกำลัง ปากัน มีจระเข้ไหม ไม่รู้เรื่องกัน แม่ไม่รู้เรื่องกันค่ะนี่
ขาดสั้นไปเลยเปล่า
แม่
โดนมึงอย่ามั่วนะ
เป็นไรอ่ะ แม่ มี
เล่นกัน
มีหูพระ
มึงอย่าวิ่งมั่วนะพลัด
โอ้เป็นไรอ่ะ
แล้วมันว่าลูกพลัดไหน
ลูกลองรู้เลยอย่าแพ้นะ
ลงเลย
ลองไม่มีแลกเหรอ
ชีวิตแล้วนะ
เดี๋ยวตาโจน
ปักคน